กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact สำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาทำการจัด 5 อันดับ อาวุธข้างตู้สุ่มยังไงก็ไม่เกลือ ซึ่งอาวุธพวกนี้เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะลองจ้าตอนสุ่มกาชา แต่เมื่อเอาไปปั้นหรือเอาไปเล่นแล้วเนี่ยร้องว้าวกันทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริการเติมเกม Genshin Impact ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องเสี่ยงให้ ID Password ในการเติม ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เพียงแค่ใช้ UID ในการเติมเพียงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการกับเพจพ่อมด สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย อย่าลืมนำ Code ส่วนลดสุดพิเศษใต้ description นี้ไปแจ้งแอดมินก่อนเติมด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay เท่านั้น เรามาเริ่มต้นกับอันดับที่ 5 ก่อนเลยกับเจ้าตัว Skyward Spine อาวุธที่มีค่าพลังโจมตีที่สูงมากๆถึง 674 และนอกจากนี้ยังบวกในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงานถึง 36.8% ทำให้ตัวละครที่เน้นการใช้ skill ท่าไม้ตายเนี่ยสามารถฟื้นฟูค่าพลังงานได้ไวมากๆ และนอกจากนี้ในส่วนของการขัดเกลาเนี่ยยังบวกในเรื่องของอัตรา critical ด้วยถึง 8% ซึ่ง 8% เนี่ยค่อนข้างจะมีค่ามากๆสำหรับตัวละครที่เป็น DPS ซึ่งเจ้าอาวุธชิ้นนี้ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครอย่างหูเถาเนี่ยก็ใช้ได้ดีเยี่ยมมากๆ แต่ว่าถ้าเราเอาเจ้าของนี้ไปใส่กับตัวละคร support เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำให้ตัวละครพวกนั้นใช้ skill ท่าไม้ตายได้ไวมากๆ และต่อมากับอันดับที่ 4 Skyward Harp อาวุธที่เหมาะกับตัวละคร DPS ทุกตัวนะปัจจุบันที่ใช้ธนู โดยการที่ stat พื้นฐานเนี่ยมีพลังโจมตีถึง 674 จะสูงที่สุดในเกมอีกชิ้นหนึ่งเลย และบวกอัตราคริถึง 21.1% ทำให้การปั้นตัวละครที่เป็น DPS เนี่ยง่ายมากๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เจ้าอาวุธนี้บวกในเรื่องของความแรง critical อีกด้วย ที่ให้ 20% ที่การขัดหนึ่ง โดยความสามารถตรงนี้จะไปใส่กับตัวละคร DPS ไหนก็เหมาะทุกตัวละครเลย และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เมื่อตัวละครที่ถืออาวุธนี้โจมตีใส่ศัตรูเนี่ยจะมีโอกาสทำ damage กายภาพแก่ศัตรู โดยคิดจากค่าพลังโจมตีของตัวละคร ก็ค่อนข้างจะเป็น damage เสริมให้แก่ตัวละคร โดยภาพรวมของเจ้าตัวอาวุธนี้ก็สามารถใส่ได้กับทุกตัวละครเลย ถึงแม้ว่าตัวละครที่ใส่เนี่ยจะไม่ใช้ค่าพลังโจมตีในการทำ damage แต่ว่าเจ้าอาวุธนี้ก็บวกในเรื่องของความแรงคริและอัตราคริซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวละครเยลานอย่างมาก ซึ่งเป็นตัวละครที่จะเข้ามาใน patch 2.7 อันดับที่ 3 Elegy for the End อาวุธที่สาย support เนี่ยไม่ควรจะพลาดอย่างยิ่ง โดยความที่ว่าอาวุธชิ้นนี้บวกในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงานถึง 55.1% ทำให้ตัวละครหลาย ๆ ตัวที่เน้นการใช้ skill ท่าไม้ตายเนี่ยจะสามารถใช้ skill ท่าไม้ตายได้ไวมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ในเรื่องของความสามารถของการขัดเกลาเนี่ยยังบวกในเรื่องของค่าความชำนาญธาตุซึ่งการบวกค่าความชำนาญธาตุตรงนี้มันอาจจะทำให้เราเนี่ยทำปฏิยธาตุทำ damage มากขึ้นไปอีก และนอกจากนี้เมื่อตัวละครที่ถือเจ้าตัว Elegy for the End เนี่ยใช้ skill ท่าหรือ skill ท่าไม้ตายเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูจะเป็นการเก็บ stack เจ้าตัว Sigil โดยเจ้า Sigil เนี่ยจะมีความสามารถในการ buff ให้กับปาร์ตี้ในทีม เมื่อเราเนี่ยทำการเก็บครบ 4 stack โดยการ buff นี้จะบวกในเรื่องของค่าความชำนาญธาตุถึง 100%และบวกพลังโจมตีอีก 20%ทำให้ตัวละคร DPS หรือว่าตัวละคร Sub DPS เนี่ยทำ damage แรงขึ้นไปอีก และถ้าเราเนี่ยทำปฏิกิริยาธาตุตอนที่ได้ buff เจ้า Sigil เนี่ยก็จะทำ damage บวกขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่าเจ้าอาวุธนี้จะไม่บวกในเรื่องของความแรงคริหรืออัตราคริแต่ว่ามันถูกชดเชยในเรื่องของการใช้ skill ท่าไม้ตายได้บ่อยมากๆ ซึ่งเจ้าอาวุธนี้ถ้าเพื่อนๆได้ไปเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะ มันใส่กับ DPS อาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าใส่กับ Support เนี่ยผมรับประกันได้เลยว่ายกนิ้วโป้ง very good ให้เลย และต่อมากับอันดับที่ 2 อาวุธที่หายากมากๆ ที่ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ อย่างเจ้าตัว Wolf Gravestone ซึ่งเป็นอาวุธที่ไม่เข้ามาในตู้กาชาสุ่มแบบ limited นานมากๆแล้ว แต่ว่าจะมีอยู่ในตู้ถาวรณปัจจุบันนี้ ด้วยความสามารถของเจ้าตัวอาวุธนี้ที่บวกในเรื่องของพลังโจมตีที่เป็น stat รองเนี่ยถึง 49.6%และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังบวกพลังโจมตีอีก 20%ที่การขัดหนึ่งเมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่เลือดต่ำกว่า 30%จะ buff ในเรื่องของพลังโจมตีให้กับทุกคนในทีม 40%ที่การขัดหนึ่งซึ่งตรงนี้จะทำให้ทั้งทีมเนี่ยมีพลังโจมตีที่สูงมากๆ โดยเฉพาะตัวละครที่ถืออาวุธนี้ถึง 109.6% ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ซึ่งเจ้าอาวุธนี้ก็เหมาะกับทุกตัวละครยกเว้นอาราทากิอิโตะและโนเอลที่เน้นการเป็น DPS การใส่เจ้าตัว Wolf Gravestone เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ และก็มาถึงอาวุธสุดท้าย ซึ่งเป็นอาวุธที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเดากันได้อย่างเจ้าตัว Primordial Jade Cutter ซึ่งเจ้าอาวุธนี้เป็นอาวุธที่ใช้งานง่ายมากๆ เล่นได้กับทุกตัวละครเลย ถึงแม้ว่าจะมีค่าพลังโจมตีเนี่ยที่น้อยถึง 542 แต่บวกในเรื่องของอัตราคริถึง 44.1 ทำให้การปั้นตัวละครที่ใส่เจ้าตัว Primordial Jade Cutter เนี่ยมันปั้นง่ายมากๆ ในส่วนของการขัดเกลาก็ยังบวกในเรื่องของพลังชีวิตถึง 20%และนอกจากนี้ยังบวกในเรื่องของค่าพลังโจมตี 1.2%ของค่าพลังชีวิตสูงสุด ซึ่งหมายความว่าถ้าเราใส่เจ้าตัว Primordial Jade Cutter เนี่ยก็ปั้นในเรื่องของความแรงคริเพียงอย่างเดียวเพียงเท่านั้นเจ้าอาวุธนี้ค่อนข้างจะปั้นง่ายมากๆ และเมื่อเรายิ่งมาดูตัวละครณปัจจุบันกับพูดตรงๆได้เลยว่าสามารถใส่ได้กับทุกตัวละคร ยกเว้นตัวละครอัลเบโดเพียงเท่านั้น ด้วยความสามารถของเจ้าตัว Primordial Jade Cutter แบบนี้ ก็ทำให้อาวุธประจำตัวของหลายตัวละครเนี่ยก็ขายไม่ออกเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้ยินบ่อยๆว่าถ้าเพื่อนๆมีเจ้าตัว Primordial Jade Cutter ไม่ต้องเปิดนะ ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็จบไปแล้วสำหรับ 5 อันดับอาวุธข้างตู้ สุ่มยังไงหลุด rate ยังไงมันก็ไม่เกลือ ดีไม่ดีเนี่ยเราลองว้าวและพูดว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับวันนี้ MGspace ก็คงต้องกราบขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอะไรแบบนี้รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ MGspace ด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า See you again บ๊ายบาย